ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ โดยการใช้เครื่องที่สามารถสร้างแรงดันเพื่อทำการดันน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปในระบบแทนที่น้ำมันเกียร์เก่า วิธีนี้ทำให้สามารถถ่ายน้ำมันเกียร์เก่าออกจากระบบได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้ระบบเกียร์สะอาดมากกว่าวิธีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์จากอ่างน้ำมันเกียร์แบบปกติ ที่จะยังเหลือน้ำมันเก่าอยู่ในระบบ ซึ่งเท่ากับว่าน้ำมันเกียร์ใหม่ที่ถูกเติมเข้าไปนั้น จะไปผสมอยู่กับน้ำมันเกียร์เก่า ส่งผลให้คุณภาพของน้ำมันเกียร์ใหม่ไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์ ดีอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เป็นการทำความสะอาดระบบเกียร์แบบเต็มระบบ ช่วยล้างสิ่งสกปรกที่สะสมอยู่ในระบบเกียร์ได้สะอาดมากขึ้น ทำให้ระบบเกียร์มีประสิทธิภาพดีเหมือนใหม่ ลดอาการเกียร์กระตุกกระชากหรือมีเสียงดัง ป้องกันการสึกหรอและยืดอายุการใช้งานของระบบเกียร์ การส่งกำลังไปยังเครื่องยนต์จากระบบเกียร์จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากระบบเกียร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สำหรับรถใช้งานทั่วไป แนะนำให้ฟลัชชิ่งน้ำมันเกียร์หนึ่งครั้ง ต่อการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ปกติ สอง ครั้ง และควรเปลี่ยนพร้อมกับไส้กรองน้ำมันเกียร์ เพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันและหล่อลื่นที่สมบูรณ์แบบค่ะ